โอเค ผมก็ประชดแรงไปหน่อยเรื่องนักกีฬาโอลิมปิกหญิงเมื่อกี้นี้ แต่คือผมน่ะ ผมเป็นคนแข็งแรง
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมเป็นแก่ชื่อปปอนนะเว้ยวันนี้ก็จะมา cast เกม Line Ranger ซีซั่นสามเป็น part ที่สี่นะครับ
จะหยอก
โอเค
การส่งต่อมีแต่อาหารของพ่อ
ลูกโมทำไมลูกไม่ไปกด
ถ้ามีเสียงทีวีเข้ามาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ
สถานการณ์เดียวกันหมดเลยค่ะ
ทุกช่องเลย
Line Ranger เอาสิ้นสุด part แค่ part ที่สิบนะ
เร่งเสียงหน่อยสิลูก โรคประหลาดปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อปลายยุค เจ็ดสิบ เพราะว่าความสนใจในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวและ
โอเค
ตอนต้นๆยุค แปดสิบ ก็ถูกมองว่าหลอกลวง แต่การกลับมาครั้งนี้มาจากความเชื่อครั้งใหญ่ความรวดเร็วและปริมาณที่ปรากฏขึ้นมานี้ได้บ่งชี้ถึงการประสานงานกันของแรงงานนับร้อยพันในหลายต่อหลายประเทศ
ไอ้ย่า
เรื่องนี้มีคำอธิบายอยู่เพียงไม่กี่ข้อเท่านั้น ถ้าข้อแรก
แม่
นี่คือการหลอกลวงที่
ไม่มีรูบี้ให้เลย
ถูกถ้อย
<laughs>
แต่ถ้าไม่ใช่ ก็แปลว่ามันเป็นจริง
ลูกกลับมาก่อนเถอะ
ก็ที่ผมเล่นเกมนี้ก็เพราะผมเห็นพี่กิจทีวีแล้วก็ใครไม่รู้นะอีกคนหนึ่ง เล่นนะผมก็เลยลองเล่นบ้างนะ
น้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ
โอเค พี วี พี เหมือนเดิมนะครับ ก็จะสิ้นสุด พี วี พี หรือ End Part ที่สิบ ซึ่งใน End Part ที่สี่เหลืออีกหก part เองนะครับ
เพิ่มระบบเสริมความปลอดภัยและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อีกขั้นของ Smart Eco Car Mitsubishi Attrage
หกรูบี้ก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน นี่ครับ ไอ ไอนาวิกโยธินมูนอ่ะ ไอตัวเนี้ย ผมอ่ะ ขาดแค่ตัวเดียวก็จะกลายเป็นร่าง master แล้ว ผม เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นไปกันเลยนะ ผมต้องการ เพชร เพชรในโหมด พี วี พี อีกแค่สี่พันนะ อีกแค่สี่พันนะ ก็ไม่ค่อยอยากโปรนะ โปรแล้วมันไม่ดีเลย ก็ฝากถึงคนที่โปรโปรด้วยนะ บางทีอาจจะทำให้รหัสไลน์หรืออะไรพวกนี้ของเราโดนบล็อก ซึ่งเราก็จะเข้าไปสมัครไลน์ใหม่นะ ว่าหาศัตรูดีๆไม่เจอเลย
ไม่ค่อยมีปัญหาผมชี้ฟูและตกทรงยาก โชคดีที่ช่างทำผมแนะนำนวัตกรรมเพื่อผมนุ่มตรงสวย ช่วยลดผมชี้ฟูนาน เจ็ด วันแม้สระผม ใหม่ TRESemmé Keratin Smooth เพียงใช้ทรีทเมนต์ก่อนหนีบผม เพื่อผมตรงสวยขึ้น และช่วยลดผมชี้ฟูนานถึง เจ็ด วัน คราวนี้แม่ก็ผมตรงสวยได้ตั้ง เจ็ด วัน
กว่าจะเจอ ผมชอบสู้กับคนกากนะ ไม่ใช่เพราะอะไรแหละ ผมกากอย่างเงี้ย มีทุกตัวแล้วนะ ยังเหลืออีกสี่ตัวนะ ที่ยังเก็บไม่ได้ ผมชอบฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์เป็นตัวบันดาลใจตามจริงคุณอะไรเนี่ยเลเวลสี่สิบเอ็ดผมไม่ต้องใช้เทพก็ได้นะ โจมตีแค่สองสามทีก็ตายนะ โอ้โห อันนี้จำได้มันมีเนี่ยไอตัวเนี้ยมันมีไอเนี้ยไอตัวแรกเลยอะมันมี skill พิเศษนะ คือ skill อมตะ
ไม่เคย
อ้าว ทอยนิโด โกงนี่ว่าใช้ของ ฝั่งมันใช้ item ฝั่งผมใช้เทพ จบ ก็เกม LINE Rangers ไม่เคยโกงเลยนะ
เซฟครั้งสำคัญของ แคสเปอร์ ชไมเคิล ที่ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูไว้ถ้าไม่อยากเจ็บ
ฉันได้ไปเสี่ยงดูหลังจากเกิดเหตุในไร่ของคุณ แค่คืนเดียวคนสองสามคนก็ตกแต่งตะโก้จากที่เกิดเหตุในไร่ได้แล้วเพียงแค่กระดานกับเชือกก็พอ
งั้นเหรอ
นั่นเป็นวิธีที่เพิ่งเคยทำกันมาก่อนเลย แต่ตอนนี้มันมีเยอะมาก คนตั้งมากมายจะรวมหัวกันทำได้ยังไง ฉันยังคิดไม่ออกเลยนะ ฉันจะกลับไปที่สถานีไปกินกาแฟให้ชื่นใจสักแก้วหนึ่งแล้วค่อยคิดใหม่ ถ้าคิดอะไรได้ ฉันอาจจะโทรมา แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่ฉันพูดในบ้านมันยังเป็นไปได้ เพราะคุณผ่านอะไรมามากมาย เด็กๆนะไม่ควรจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ประสากับเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นในโลก พาเด็กๆเข้าเมืองซะ คุณกับลูกจะได้หันไปสนใจเรื่องอื่นบ้าง คลายเครียดเดียว
ขอบคุณที่แนะนำครับ
คุณดูแลตัวเองหน่อย เจ
มายังไว ฉันรีบร้อนไปไหน บู
ภาพที่คุณกำลังชมอยู่นี้ผมถ่ายไว้บ่ายวานนี้เมื่อช่างภาพมองเห็นพายุขนาดสิบเซนติเมตรผ่านตะวันตกทางใต้ของอินเดีย นับเป็นลูกลักษณะที่แปดซึ่งพบในอินเดียใน เจ็ดสิบสองชั่วโมงที่ผ่าน
เอาเลยเปิดวิทยุหน่อยครับ แต่แล้วผู้หญิงไม่เคยเก่งจากคุณขา
ยังสักสองนาทีอะ สักแป๊บเดียวเท่านั้น อีกสิบห้านาทีมากินพิซซ่านะ มันเป็นเพราะการโฆษณาตอนแรก พวกบริษัทขายน้ำอัดลมเป็นตัวการเรื่องนี้แน่ ผมเล่นดูข่าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เห็นโฆษณาน้ำอัดลมตั้งสิบสองครั้ง โคตรเซ็ง
มีหนังสือเรื่องมนุษย์ต่างดาวไหมครับ
อย่าบอกนะว่าเธอเชื่อเรื่องเหลวไหลนี่
เออรู้สึกว่าจะมีอยู่เล่มหนึ่งนะ ทางสำนักพิมพ์เขาส่งมา ผิดแล้วก็เลยเก็บเอาไว้ขายให้พวกนักท่องเที่ยว แถวสุดท้ายใกล้สุสานซ้ายมือเลยจ้ะ
ทุกคนก็รู้ทำไมไม่มีใครพูด นี่เป็นแค่การเลียนแบบ มันต้องมีใครสักคนทำเป็นที่แรก
ยาแก้โรคหืดใช่ไหมคะคุณพ่อ
มันมีในอินเทอร์เน็ต เออเขาเขาต้องการเทส เออเดี๋ยวนี้ผมไม่ใช่คุณพ่อแล้วนะ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คนสองร้อยคนก็เกิดความคิดเหมือนเหมือนกัน แล้วก็นี่ไง คนมากมายกำลังจะวิตกจริต
เชื่อฉันหน่อยได้ไหมคะคุณพ่อ ฉันมีเรื่องไม่สบายใจ ช่วยรับฟังฉันได้ไหม
เทรซี่ ผมไม่ได้เป็นบาทหลวงแล้วนะ ผมสึกมาหกเดือนแล้ว ผมก็รู้
โจฟิลเขาบอกเขาว่ามันเป็นกระจกของโลกที่มนุษย์เขียนขึ้นมา ได้โปรดฉันอยากระบายความทุกข์
ผมรู้ต้นตอแล้ว จริงเหรอ มีคนสองคนบอกผมว่าเห็นคนแปลกหน้าไปแถวนั้นเมื่อสองคืนก่อน แต่บอกว่ามันไม่อยู่ประพฤติดีอยู่ในเงามืด เหมือนแอบแอบ แต่ไม่มีใครเหยียบตัวแล้ว ผมเลยรู้ทันพวก งั้นเหรอ เขาเรียกว่าดูลาดเลา มันเป็นขั้นตอนของการทหาร ทุกคนเคยลาดตระเวนออกไปกลุ่มเล็กๆไปดูลาดเลา ไม่ต้องต่อสู้ก็แค่ออกไปประเมินสถานการณ์ที่ดี ออกไปประเมินก็ได้ระวังอันตราย ให้แน่ใจว่า ทุกอย่างปลอดโปร่ง กับใคร กับพวกมันที่เหลือ เหรอ คุณมีแผ่นพับหรืออะไรให้อ่านไหม มีสิ เมื่อก่อนคุณเคยเล่นเบสบอลใช่ไหม เฮ้ยผมรู้จักคุณคุณคาโรลินเฮส ผมไปดูวันที่คุณเกือบสู้ไปห้าร้อยเจ็ดฟุตข้ามกำแพงสนามด้านซ้าย ทำลายสถิติ ของยกเดียวยังกับติดมอเตอร์เลย คุณทำสถิติซะก่อน ผมเก็บไม้ไว้ที่บ้านไม่เคยทำฟาร์ม คุณทำสถิติของโฮมรันในลีกเหรอ คุณควรไม่เล่นเป็นอาชีพจะได้หาเงินเยอะๆมีสองไม้ต้องสวยล้อมหน้าล้อมหลัง เพราะว่าเขามีอีกสถิติที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นี่เขาหวดลูกมากที่สุดในลีกเลย
ดีกว่านี้แล้วเนี่ย
มาริโอในถนัดนักเพื่อส่วนเกมอะเขาจะออกแรงหวดไม้จนแรงเกิดทุกครั้ง ต่อให้เขาสั่นที่ยังไง มันใครจะเป็นคนแบกเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตาหวดไม้เบสบอล ไปสู่ชีวิต ยังกับกำลังฟันขวานใส่ต้นไม้กันเองนั่น โนริวน่ะถูกไล่ออกจากสนามมากกว่าใครๆเลยนะ คุณครองสถิติจริงๆเหรอ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้พูดเลยมากเลยนะ เพราะมันดึกแล้วนะ
ก็ไม่ทำก็ไม่ผิด
โอเค สำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ Duck Gamer Channel กำลังจะมา